ท่านประวิตรตามที่เห็นที่เคยเห็นเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น นาฬิกาค่ะ <laughs> เขาใช้อย่างนี้เลยในชุมชนในหูหนวกชุมชนที่เขาเรียกกัน
ล่ามรัฐสภาเนี่ยคือจริงๆเนี่ย การประชุมรัฐสภามีมานานมากแล้วแต่ว่า คนหูหนวกเนี่ยก็มีกลุ่มคนที่เขาสนใจเรื่องของการเมือง นะฮะแต่ว่าเขาไม่ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็ทางรัฐสภาเนี่ยก็ติดต่อมีหนังสือมาถึงสมาคมว่าให้จัดล่ามภาษามือไปประจำที่รัฐสภา ในวันที่มีประชุมอะค่ะทางสมาคมก็เลย ได้จัดล่ามจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะล่ามล่ามในการแปลรัฐสภาก็คือ ถึงเวลาเปิดประชุมเนี่ยเราก็ต้องนั่งประจำเก้าอี้ก่อนแล้วเหมือนอย่างเงี้ยนั่งเจาะจอล่ามก่อน นะฮะแล้วก็พอเริ่มปุ๊บก็แปลเลยแปลทุกอย่างทุกคำพูดไม่ว่าประธานพูดหรือท่านใดยกมือหรืออะไรทุกอย่างต้องแปลหมดนะคะ
ต้องบอกว่าภาษามือเป็นภาษาภาพก่อนเออในในพอเวลาเราฟังมาเนี่ยตามหลักการแล้วเนี่ยก็คือ ล่ามเองอ่ะพอรับสารมาปุ๊บใช่ไหมคะเราจะต้องคิดและคิดให้เป็นภาพก่อนแล้วเราก็แปลแปลสารนั้นอ่ะไปเป็นภาษามืออย่างเช่นฉันกินแตงโมที่เราจะพูดกันแต่พอเวลาเราแปลมือเนี่ยพอไวยากรณ์ภาษามือจะเป็นแตงโมฉันกิน ประมาณนั้นค่ะอย่างที่เราไปแปลในรัฐสภาเนี่ยเนื่องจากว่า คำศัพท์อะไรเงี้ยมันก็เป็นในเรื่องของกฎหมายซะส่วนใหญ่ให้คิดเป็นภาพมันค่อนข้างยากกับบวกกับสถานการณ์ตรงหน้าตรงนั้นอ่ะมันมันต้องการความฉับไว
ทุกๆคนก็ก็อาจจะ มีพรรคการเมืองในใจใช่ไหมครับแต่ว่าในการแปลครับเราจะต้อง วางตัวเป็นกลางแล้วก็เป็นมือให้กับสสหรือสวท่านนั้นที่เขาต้องการแสดงความคิดเห็นหรือทัศนคติออกมาฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลของพรรคตรงข้ามที่อยู่ในใจเราเนี่ยเราก็จำเป็นต้องถ่ายทอดให้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดถ่ายพยายามถ่ายทอดข้อมูลให้คนหูหนวกเนี่ยเข้าใจมากที่สุดแล้ว
เราไม่สามารถใส่อารมณ์ส่วนตัวของเราลงไปได้เราเนี่ยมีหน้าที่เป็นแค่ตัวกลางการสื่อสารก็คือเราแปลใครเนี่ย ในสถานการณ์ตรงนั้นผู้พูดกำลังพูดแล้วแบบใช้อารมณ์ใดอยู่เนี่ยเราจะต้องพยายามถ่ายทอดอารมณ์ของผู้พูด มาด้วยก็เราจะสามารถเห็นได้ก็อย่างเช่น ล่ามจะมีสีหน้าเยอะๆหน่อยนั่นก็หมายความว่าผู้พูดตอนนั้นน่ะบทนั้นน่ะเขามีอารมณ์มากๆเราจะต้องถ่ายทอด ในเรื่องของคำพูดเขาด้วยรวมถึง อารมณ์ของผู้พูดด้วยออกทางสีหน้าของล่ามค่ะ
อะไร มีอะไรป่ะ นะก็อยากจะบอกกันนะว่าแหมบางทีมันก็มีอารมณ์บ้างนะ ใช่ไหม
ครั้งแรกที่ไปเนี่ย เป็นท่านนายกทักษิณเป็นครั้งแรกเลยตื่นเต้นมากเพราะเราไม่เคยแปลนะตื่นเต้นแล้วก็มันเหมือนอะไรที่มันใหม่เป็นคำศัพท์ที่ใหม่ๆเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แปลข้ามวันข้ามคืน ไม่ได้กลับบ้านเลยนอนอยู่ในนั้นเลยค่ะพอมีล่ามปั๊บท่านประธานเปิดปั๊บแล้วก็ล่ามก็จอล่ามจะปรากฏขึ้นฉากแล้วจะมีสสอะค่ะข้างในเขาจะบอกอะไรนั่นน่ะ เกะกะลูกตามากเลยเอาออกได้ไหมซึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหม่ นะ ท่านประธานก็มีการ อธิบายว่ามันเป็นการให้สิทธิ ให้การรับรู้ให้ความเท่าเทียมกับกลุ่มผู้พิการกลุ่มคนหูหนวก
ชื่อของแต่ละท่านนะคะนายกก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปตามลักษณะเด่นของคือคนหูหนวกจะเป็นคนให้ให้ชื่อภาษามือของแต่ละท่านค่ะตามลักษณะเด่นที่คนหูหนวกเขามองแล้วว่าคนนี้เด่นตรงนี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ให้ชื่อภาษามือ
หลายๆท่านก็มีมีชื่อภาษามือเป็นของตัวเองครับ
อย่างท่านชวนอย่างเงี้ยเขาจะผมท่านจะอย่างนี้มาข้างหน้าเขาจะดูที่จุดลักษณะเด่น ในใบหน้าเรา เขาก็จะทำท่านชวนเป็นอย่างนี้เหมือนท่านทักษิณอย่างเงี้ย สมัยก่อนเขาหาเสียงเนาะ แต่ป้ายริมถนนหมดเลยชี้อยู่ข้างบนอย่างนี้ ชี้นิ้วชี้ขึ้นชื่อของท่านก็คืออย่างนี้ชื่อทักษิณก็จะชี้ขึ้นอย่างนี้ถ้าชี้อย่างนี้คือรู้แล้ว
ก็ ท่านประวิตรตามที่เห็นที่เคยเห็นเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น นาฬิกาค่ะ <laughs> เขาใช้อย่างนี้เลยในชุมชนในหูหนวกชุมชนที่เขาเรียกกันก็จะใช้แบบนาฬิกาแต่ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นล่าม เรารู้สึกว่านาฬิกามันจะดูไม่เหมาะสมไหมอะไรเงี้ยเราก็อาจจะใช้เป็นวิธีสะกดชื่อดีกว่า อย่างอย่างอย่างท่านประยุทธ์อย่างเงี้ยก็จะเป็นนายกทหารค่ะ นายกยิ่งลักษณ์จะเป็นผมยาวยอยักษ์
ท่านสมัครนะจมูกท่านโตจะทำอย่างนี้ ตอนสมัยที่ท่านเป็นนายกอ่ะพอเสร็จ ให้เรียกล่ามลงไป ทำไมต้องใช้ชื่อท่านเป็นอย่างนี้ เราก็บอกว่าคือไม่ได้เราไม่ได้ทำเอง คนหูหนวกก็ตั้งให้บอกว่าลักษณะเด่นของท่านคือจมูกใหญ่จมูกโต อ๋อแล้วแล้วแล้วอภิสิทธิ์ทำยังไงท่านก็ถามเนาะเขาบอกเขาหล่อคนหูหนวกก็ทำเป็นรูปหล่อแล้วก็ออ่างอย่างนี้อ๋อ <laughs> รูปหล่อก็คือดูตามหน้าถ้าเป็นหัวหน้าพรรคอย่างอย่างท่านธนาธร ผมจะขึ้นแล้วก็ทำอย่างนี้ อย่างท่านสว หมอพรทิพย์คุณหมอ คุณหมอพรทิพย์เราก็จะ หมอก็จะผมอย่างนี้เหมือนกันผมเป็นผมตั้งอะตั้งเป็นสีแต่ของท่านธนาธรก็จะผมขึ้นอย่างนี้ชื่อพรรคอีกโอ้โหเยอะมากชื่อพรรคชื่อพรรคยากมากพลังประชารัฐเขาจะดูเครื่องหมายเครื่องหมายก็จะเป็นรูปธงชาติที่เป็นเขาก็จะทำอย่างนี้ สลับเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้าประชาธิปัตย์ก็เดิมๆคือมวยผม
อ๋อ
อืม ภูมิใจไทยก็เป็นหัวใจ แล้วก็ประเทศไทย ก้าวไกลเมื่อก้าวเมื่อก่อนอนาคตใหม่ก็ทำอย่างนี้ เป็นสี สีส้มอย่างเนี้ยตอนนี้เขาเขามีซ้อนกันวงใหญ่กับวงเล็กก็ลาก
การคือคือการรวบอำนาจค่ะ
อ๋อ รัฐประหารอย่างเงี้ย
รัฐประหารก็จะเป็นทหารรวบอำนาจ
อ๋อ
ใช่ไหมพอจากที่ฟังพูดพอจะนึกภาพออกใช่ไหมว่าเออท่ามือแบบนี้นะแต่มันสามารถแบบดิ้นได้ที่แบบท่ามือเหมือนกันแหละแต่พอบวกอีกสักคำเข้าไปอย่างเงี้ยมันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
ฝ่ายรัฐบาลก็จะเป็นทีมรัฐบาลครับ
ยังไงครับอธิบาย
อ่ะอันนี้คือทีมครับก็คือกลุ่มกลุ่มรัฐบาล ถ้าฝ่ายค้านจะเป็นกลุ่ม ไม่ตรงกัน ก็คือจะเป็นกลุ่มตรงข้ามกับทีมรัฐบาลครับนายกท่ามือนี้ครับอันนี้จะเป็นตัวนอนหนูนะครับอยู่ที่ศีรษะครับนายก นายกรัฐมนตรีถ้าเป็นรองนายกก็จะเป็นท่ามือนายกรองครับ ถ้ากระทรวงกลาโหมจะเป็นกระทรวงของทหารใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ท่ามือกระทรวงอันนี้จะเป็นกอไก่นะครับขึ้นไปเป็นกระทรวงแล้วก็ทหารครับก็จะเป็นกระทรวงที่ ดูแลเรื่องของการศึกษาก็จะเป็นกระทรวงครับแล้วก็เรียน ไอ ซี ที ตอนนี้จะเป็นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็จะเป็นกระทรวงครับแล้วก็ใช้ท่ามือ ดี อี เอส ครับ ก็จะเป็นตัวย่อของกระทรวงครับเป็นภาษาอังกฤษ
รัฐธรรมนูญก็จะเป็น ตัวที่เห็นจัดๆนะนะเห็นจริงๆเนี่ยก็คือเป็นอย่างนี้ เนี่ยรัฐธรรมนูญแต่ต้องเป็นกฎหมายเราต้องทำอย่างนี้ก่อน รัฐธรรมนูญแล้วก็มีเป็นกฎหมาย เผด็จการอะไรนะก็จะเป็นทหารแล้วก็ยึดอำนาจ ยึดหมดเลยรวบยึดหมด ยึดอำนาจ ตอนแปลอยู่เราจะแปลงูเห่าในใจก็คิดอย่างว่า เขาบอกเขาพูดคำว่างูเห่าแต่แปลให้ดูว่าเป็นคนที่อยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าแอบไป กดให้อีกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย บอกว่าที่ว่าถูกขับออกถูกอะไรเงี้ย จะเราจะต้องตีความหมายให้เขารู้ด้วยไม่ใช่ว่างูเห่าก็พูดงูเห่าไปเลยตามเขาไม่ได้จับแพะเอาแพะอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่รู้
ต้องบอกเขาว่าภาษาพูด ภาษาพูดเขาว่าจับแพะ จับแพะแล้วก็แปลให้ดูว่าคนนี้ไม่ได้ทำผิด แต่ไปจับเขา ไอ้วันนั้นเขาพูดโอ้โหงูเต็มห้องเลยเราจะบอกว่างูเลื้อยๆอย่างนี้ไม่ได้ เราจะบอกว่าอ่าเขาบอกเนี่ยเขามีขัดแย้งไม่ตรงกันกลุ่มนู้นกลุ่มนี้
เราบอก
จะย้ายไปอยู่ตรงนี้มีทุกติ๊กมีนินทาอะไรเงี้ย
แล้วมีใครแปลยากสุดในในเวลาอภิปราย
พูด <laughs> ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกคิดออกแค่คนเดียวเลยอะ <laughs> ก็คือนายกค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเนื่องจากว่าท่านพูดแบบว่า เนาะคำเหมือนมันคำหายหรือว่าคำมัน รวบไปอะไรเงี้ย
บางทีเขาต้องพูดเยอะ
ค่อนข้างที่จะจับคำยาก
เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาประเทศของเราให้หลุดพ้นจากกับดักประเทศรายได้ปานกลางนะครับและสร้างรายได้ให้กับประชาชนให้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตและมีศักยภาพที่จะดำเนินชีวิตในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
น้ำเสียงด้วยแล้วก็จังหวะการพูดแล้วก็ความช้าเร็วนะครับเพราะว่าท่านจะเป็นคนพูดเร็วแล้วก็ คำพูดท่านจะ เหมือนกับ เป็นคำสั้นๆนะครับเราฟังเนี่ยบางทีเนี่ยเราได้ยินไม่ชัดด้วยเราต้องพยายามแบบตั้งใจมากเพราะท่านขึ้นมาเนี่ยเราต้องเราต้องรู้แล้วว่าสติเราต้องมั่นคงมากเพราะว่าพลาดไปนิดเดียวเนี่ยข้อมูลมันจะตกแน่นอนค่ะ
ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน วันนี้ผมจะพูดช้าๆ
แต่ละคนก็จะมี มีข้อมูลที่นำเสนอใช่ไหมครับบางคนเนี่ยบางวันก็มาง่ายเลยแต่พออีกวันหนึ่งเราก็มองว่าอ่ะท่านนี้มาเนี่ยเราแปลได้แล้วแต่ข้อมูลที่เขาเตรียมมาเป็นข้อมูลที่เชิงลึกอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคำเปรียบเปรยเพิ่มขึ้นมาการแปลยากหรือง่ายเนี่ยมันต้องแล้วแต่ช่วงเวลานั้นเลยครับ
อย่างที่บอกค่ะว่ามันต้องเป็นคำที่แบบว่าไกลตัวเรามากๆเลย อย่างอืมอย่างถ้าเป็นหลิวเนี่ยน่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ หุ้นหรือ เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะที่เราแบบ ไม่ค่อยจะได้ยินนักอะถึงได้ยินแต่เราก็ยังไม่ได้รู้ความหมายที่ชัดเจน พวกนั้นจะยาก
สสบางท่านก็จะพูดคำภาษาอีสานมาอย่างเงี้ย กระดอกกระเดี้ย เคยได้ยินในกลุ่มเพื่อนคุยกัน ขาก็กระดิกเรียก เปิด เปิดดูหน่อยคำเนี้ยแปลว่าอะไร <laughs> คือเรียกเนาะไอ้น้องๆที่อยู่นั่นนะ คือทุกคนที่อยู่ที่ที่แปลนี้นะไม่ใช่คนหนึ่งแปลอีกคนมานั่งหลับก็ไม่ได้นะ ต้องคอยดูกัน ต้องคอยดูแบบเอ้ยแปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าอะไรก็ช่วยส่งกันอะบางทีมีคำศัพท์มีอะไรคำใหม่ๆอย่างเงี้ยเราไม่รู้คำวัยรุ่นบ้าง เขาจะเขาจะพูดคำอย่างนี้ขึ้นมาอยู่ๆถ้าถ้าเขานึกได้เขาจะพูดนะท่านก็จะพูดเราบางทีเราไม่รู้เลยว่าคำนี้คืออะไรเนี่ย
เป็นของตั้งแต่มาจากกฎหมายของกสทชที่เขาบังคับว่าทีวีทุกช่องจะต้องมีข่าวอย่างต่ำวันละหนึ่งชั่วโมงให้มีจอล่ามภาษามือซึ่งมันก็จะเป็นอยู่ที่ข่าวเช้าหรือข่าวเที่ยงตามที่แต่ละช่องเขาเขาเห็นสมควรที่เขาจะให้มีนั่นแหละค่ะ
เรื่องเหตุบ้านการเมืองเรื่องอ่าเรื่องภัยพิบัติอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องใหม่ๆก็คือเรื่องสวัสดิการ เรื่องของ ตอนนี้นะคือเรื่องโควิดเนี่ยหนักมากๆเพราะว่าเขาเข้าไม่ถึงข้อมูล
เพราะว่าทุกวันนี้คนหูดีเลือกตัดสินใจแล้วก็เลือก ข้อมูลให้คนหูหนวก เลือกว่าหูหนวกควรจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่มีสาระ แต่คนหูหนวกเขาอาจจะเครียดจากการทำงาน เครียดจากการเรียน เขาอยากจะดูละคร ดูรายการตลก แต่ไม่มีแคปชั่น ไม่มีล่าม เขาก็ไม่รู้ว่าจะดูแล้วเขาจะเข้าใจยังไงอย่างเงี้ยครับ
ละครก็ติดกันจังเลยแม่เบี้ยมั่งอะไรมั่งเนี่ยเขาก็อยากดูนะ หนังจงหนังจีนเนี่ยแต่ว่า ไม่มีภาษามือ
เขาอยากได้รายการบันเทิงบ้าง เขาอยากได้รายการทำอาหาร รายการผี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขาเข้าเข้าถึงข้อมูลบ้าง
แล้วถ้ารายการผีจะแปลยังไง
ก็ต้องลองดูค่ะ <laughs> จริงๆเราไม่ต้องไปคิดมากว่าแบบคนหูหนวกจะอยากดูอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนทุกคนน่ะมีความต้องการเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน ฉะนั้นแล้วคือเราก็ถ้าเราทำได้ ถ้าเรามีงบที่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็น่าจะจัดสรรให้เขาสามารถเข้าถึงได้เหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าไม่สามารถที่จะมีจอล่ามได้ อย่างน้อยก็มีแคปชั่นช่วยเสริม เพื่อที่อย่างน้อยเขาก็จะได้อ่านแล้วเขาก็รู้สึกดีว่า เออ ฉันนะสามารถเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้
จริงๆคนหูหนวกก็คือคนทั่วไปอะครับ เขาต้องการข้อมูลข่าวสาร สาระบันเทิง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกว่า เอ่อคนคนทั่วไปเข้าถึงได้เขาก็ควรจะเข้าถึงได้เหมือนกัน จริงๆมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานด้วยซ้ำครับที่ควรจะเข้าถึง
ทุกคนควรเข้าถึง
ทุกคนควรเข้าถึงครับ